สวัสดีครับ ผมบันจากรายการ China How To ครับ วันนี้มาตอบคำถามที่หลายคนต้องบอกว่าสงสัยและตกใจเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าเมื่อก่อนก่อนโควิด การท่องเที่ยวยังดีสินค้าขายดีมาก แต่ตอนนี้ครับแน่นอนคนจีนไม่มาแต่ยอดขายกลับตกลงทั้งๆที่เมื่อก่อนสินค้าเขาฮิตกระจายเลย มีแต่คนอยากซื้อ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าพร้อมแล้วก่อนไปฟังครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และติดตามช่องของเราด้วยครับ ครับมาตอบคำถามกันครับที่บอกว่าทำไมตอนก่อนโควิดเป็นสินค้าท่องเที่ยวคนซื้อกันเยอะ แต่พอเราเปลี่ยนมาเป็นสินค้าอีคอมเมิร์ซยอดขายไม่ปังอย่างที่คิดครับ อันนี้คำตอบง่ายๆครับ ให้มองเรื่องนี้เป็น 2 ส่วนครับ ส่วนที่ 1 ผมเรียกว่าการทำ context หรือบริบทของมันครับ กับอีกส่วนหนึ่งผมเรียกว่า content หรือตัวเนื้อหาของตัวสินค้าเอง ก็คือตัว Product หรือผลิตภัณฑ์ของเราแหละครับ มันเป็นอะไรล่ะครับ context หรือบริบทคือสมัยแรกเราขายเป็นสินค้าท่องเที่ยวเป็นของฝากจากการท่องเที่ยว หมายถึงว่า เวลาคนมาผมมาเที่ยวผมรู้แล้วว่ามาประเทศไทยต้องซื้ออะไรบ้างนะนั่นซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้านิยมที่พวกคุณเห็น เช่น ผลไม้อบแห้งนะยาหมองยานวด นะครับน้ำมันนวดใช้คำนี้แล้วกันยาหมองน้ำมันนวดหรือเครื่องสำอาง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะตั้งราคาเท่าไหร่ ฟังผมดีๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะตั้งราคาเท่าไหร่ ขอแค่ราคาของคุณไม่แพงหรือไม่สูงจนโดด เช่น ผมมีมะม่วงอบแห้ง 50 กรัม สมมตินะ 50 กรัม ขายไม่เกิน 300 บาท ถ้าคุณขายไม่เกินราคานี้ยังไงยังไงคนก็ซื้อ เพราะนี่คือของฝากที่เขาคุยกันว่า มาประเทศไทยต้องซื้อของฝากแบบนี้นะทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ พอยกประเด็นเรื่องคำว่าโควิดออกไปเอาละพอเกิดเรื่องของโควิดเกิดขึ้น เราเอาสินค้าไปขายในอีคอมเมิร์ซสิ่งที่มันเป็นก็คือวันนี้ผมเปลี่ยน context หรือผมเปลี่ยนบริบทของการขายครับ ผมเป็นสินค้าออนไลน์ครับ ผมอยู่บนอีคอมเมิร์ซแปลว่าการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นผลไม้อบแห้งยาหมองใช่ไหมครับน้ำมันนวดหรือว่าเครื่องสำอาง วันนี้สิ่งที่เรากำลังแข่งขัน เราไม่ได้แข่งขันกับของฝากนะครับ เราแข่งขันกับสินค้าอื่นๆ ทั้งจากต่างประเทศ และในประเทศที่อยู่บนแพลตฟอร์มเถาเป่า JD พินตัวตั๋ว หรือใครก็ตามที่เป็นอีคอมเมิร์ซของประเทศจีน เรากำลังแข่งกับเขาครับ ฉะนั้นเราใช้กฎของราคาตัวเดิมมาตั้งไม่ได้ครับ เราก็ต้องเปลี่ยนกฎ ทีนี้ทำยังไงอ่ะ งั้นเราก็ต้องดูแล้วครับว่าการขายของออนไลน์ที่จีนทำยังไงมันถึงขายดีประเด็นมันอยู่ที่ว่าคราวนี้มันไม่ใช่บอกว่าเป็นของฝากครับ แต่คนจีนมีพฤติกรรมอันนึง word of mouth หรือการซื้อของตามกันครับ ฉะนั้นประเด็นอยู่ที่ว่า อันดับง่ายๆเลยครับ สินค้าของเราที่วางมียอดขายเยอะพอไหมครับอ้าวอันที่2ครับ เวลาคนซื้อเดี๋ยวนี้ครับ คนจีนโดยเฉพาะพวกทางแพลตฟอร์มอย่างเถาเป่าเนี่ยชอบเรื่องของส่วนลดของแถมและโปรโมชั่น ลองมองดีๆครับ สินค้าเราวางแผนโปรโมชั่นไว้ถูกต้องแล้วหรือยังครับ เช่นเร็วๆนี้อาจจะมีโปรโมชั่นวันแม่วันสุภาพสตรีอะไรก็ตามเขาบอกว่าซื้อ 200 ลด 15 หยวนคุณเข้าไปจอยเทศกาลหรือโปรโมชั่นพวกนี้ไหมครับ ร้านเรามีการให้คูปองให้คนติดตามไหมครับ ซึ่งถ้าเราทำสิ่งแบบนี้ครับ เรากำลังจะเริ่มเข้ามาสู่ในตลาดที่แข่งขันแบบถูกต้องมากขึ้น คือเรากำลังจะเริ่มแข่งขันในตลาดอีคอมเมิร์ซนั่นเองครับ ฉะนั้นเวลาที่เราดูครับ วันนี้ context ไม่เหมือนกันครับ หลักเกณฑ์ในการตั้งราคาไม่เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากกลับมาขายดีครับ ข้อที่ 1 ครับ ราคาของเราไปถึงที่จีน ผู้ซื้อหรือ buyer รับได้ที่เท่าไหร่ และผมแอบจะบอกใบ้ให้ครับ ผู้ซื้อจะไม่ใช่กลุ่มเดิมที่เคยมาท่องเที่ยวประเทศไทยครับ ผู้ซื้อวันนี้ 700 ล้านที่เป็นผู้ใช้ e-commerce ในประเทศจีนนะครับ จินตนาการครับ คนกลุ่มนี้หลาย ๆ คนไม่รู้จักหรอก ไม่รู้จักเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ได้สนใจหรอก แต่เขาสนใจสินค้าแค่ว่าราคาจับต้องได้หรือเปล่า เรื่องที่ 2 ครับ พอเรารู้เรื่องของราคาแล้ว อย่าลืมโปรโมชั่นครับ โปรโมชั่นเนี่ยเราก็ต้องเล่นตามแพลตฟอร์มครับ แพลตฟอร์มมีโปรโมชั่นอะไร ปรับตัวตามให้ทันด้วย ปัญหาเรื่องการส่งขนส่งอ่ะมันจะทำยังไงดีอ่ะโดยหลักธุรกิจทั่วไปครับ เราเรียกว่า economy of scale ครับ สิ่งที่เราจะเจอก็คือว่าคุณส่งทีละชิ้นแน่นอนมันแพงครับ ฉะนั้นถ้าเราอยากกลับไปขายดี เราต้องเริ่มวิเคราะห์แล้วฮะว่าขายที่เมืองไทย 300 แต่ไปขายที่จีน 300 บอกขายไม่ได้ว่ะค่าขนส่งแพง ต้องไปดูครับต้นทุนค่าขนส่งมีวิธีอะไรบ้างทำให้ต้นทุนค่าขนส่งมันถูกลงและอีกมุมหนึ่งครับทำยังไงให้ขนส่งให้ถูกต้อง ตรงนี้ผมขีดเส้นใต้ทิ้งไว้ครับ สิ่งหนึ่งที่ Level Up ได้ลองมาแล้วแล้วพบว่ามันสำเร็จนะครับ คือเราใช้ cross border ครับ ลองกลับไปค้นดู cross border จะเป็นคำตอบที่ 2 ครับ สุดท้ายผมแถมให้ครับ KOL ครับ สมัยก่อนเราคิดว่า KOL เนี่ยราคาแพงมาก ผมกำลังจะบอกพวกเราว่าจริง ๆ แล้ว KOL มีหลายสเกลครับ เราสามารถจ้าง Micro KOL โดยใช้งบประมาณเริ่มต้นที่หลักพันก็ได้เหมือนกันครับ ถ้าอยากรู้ติดตามดูที่ช่องนี้ครับ เราจะค่อยๆทำคอนเทนต์อธิบายวิธีการใช้ option KOL หรือว่าวิธีการโฆษณาอย่างไรให้มันมีผลลัพธ์จาก e-commerce หรือออนไลน์ในประเทศจีนได้ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์วันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่ง Subscribe ติดตามด้วยครับ หากมีคำถามอะไรทิ้งคำถามไว้ด้านล่างได้เลยครับ แล้วผมจะเข้าไปตอบให้ หรือผมจะทำคลิปเพื่อมาตอบคำถามให้กับพวกท่านอีกทีนึงครับสำหรับวันนี้รายการ China How To ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ